สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ J-HERO Channel นะครับ วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับ Rockman EXE เกม Rockman ที่จะพาคุณไปท่องในโลกของ Network จะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ ผมคนหนึ่งที่เป็นแฟนเกม Rockman ที่เล่นมาหลาย ๆ ภาคและก็หลาย ๆ รูปแบบเนี่ยคิดว่า Rockman X เนี่ยเป็น Rockman ที่ผมชอบมากที่สุดแล้วนะครับ จนผมมาเจอ Rockman EXE นี่แหละครับ ที่รู้สึกว่ามันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีความเจ๋ง มีความโดดเด่นในตัวของมันเอง หลังจากผมได้เห็น character design ของ Rockman EXE เห็นตัวละครนะครับ เห็นความน่าสนใจของมันแล้วเนี่ย การที่ผมจะเข้าไปสัมผัสกับมันเนี่ย หรือว่าอยากรู้ว่ามันเป็นอย่างไรเนี่ย เราสัมผัสแค่เปลือกๆเนี่ย เราอาจจะบอกอะไรไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยค่อนข้างลงลึกเข้าไปนะครับเล่นทั้งเกมสมัยเป็น Game Boy Advance นะครับ แล้วก็ Nintendo DS นะครับ รวมถึงแอนิเมะด้วย ก็ทำให้ผมหลงรักมันมากๆนะครับ เป็นเรียกได้ว่า Rockman ที่ถ่ายทอดมาอีกโลกหนึ่งที่ไม่ได้เกี่ยวกับ Rockman Classic หรือว่า Rockman X ทำไม Rockman EXE มันถึงมีความน่าสนใจนะครับ เพราะว่ามันถ่ายทอดสิ่งที่ใกล้ตัวเราแล้วครับ แล้วก็เป็นโลกอนาคตที่ดูมีความทันสมัย แล้วเราเรียกมันว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ย สมัยนั้นเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยเฟื่องฟูมากนะครับสำหรับการที่ Rockman EXE เนี่ยเกิดขึ้นมา แต่ว่ามันทำให้เห็นว่าการเชื่อมโยงระหว่างเราตัวละคร AI แล้วก็ character ต่างๆนะครับที่เกมพยายามจะนำเสนอเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันค่อนข้างเข้าถึงง่ายนะครับ พอมันอยู่ในระบบของซอฟต์แวร์เนี่ยมันรู้สึกว่ามันใกล้ตัวกับชีวิตประจำวันของเรามากนะครับ เหมือนเราใช้สมาร์ทโฟนอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับ คือในตัวเกมเนี่ยมันก็จะมีตัวเพชรนะครับที่เป็น เครื่องมือที่คล้ายๆสมาร์ทโฟนนะครับที่ สามารถ ควบคุมแล้วก็ใช้ติดต่อสื่อสารนะครับ ควบคุม AI แล้วก็ ประมาณเหมือนสมาร์ทโฟนเรานี่แหละนะครับ แล้วก็สามารถใช้ระบบ network ได้นะครับ มันค่อนข้างเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นมากๆสำหรับตัวเกม Rockman EXE เลยก็ว่าได้ พอ Rockman EXE มันพูดถึงระบบของ network แล้วเนี่ย มันก็ต้องมีจุดกำเนิดใช่ไหมครับ คือจุดกำเนิดเนี่ยของเรื่องราวเนี่ย มันเกิดขึ้นที่ดรฮิคารินะครับ และดรไวลี่หรือดรไวท์เนี่ยได้ผลิตเจ้าตัวเน็ตนาวินะครับ เรียกว่าเป็นเหมือน AI นี่แหละนะครับ มาให้ เรียกได้ว่าตัวละครเนี่ยใช้อยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าในตัวเกม Rockman Exe เนี่ยมันจะแบ่งเป็น2โลกนะครับ ก็คือโลกแห่งความจริงที่เราบังคับเป็นตัวละครมนุษย์ของเราเนี่ยแหละเดินไปโรงเรียนพบปะผู้คนในเมือง จะเป็นเหมือนใช้ชีวิตประจำวันปกติ แล้วก็ในโลกของ Net World ที่เราจะบังคับเป็นตัว Rockman นะครับ ซึ่งจุดนี้เนี่ยมันก็จะแตกต่างออกไป เราก็จะบังคับได้ทั้ง โลกแห่งความจริงที่เป็นตัวละครเอกนะครับที่ชื่อว่าฮิคาริเนโตะแล้วก็บังคับเป็นAI นะครับหรือที่เราเรียกว่าเน็ตนาวิก็คือตัว Rockman นี่แหละ ท่องไปในโลกของ Net World นะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยมันเลยทำให้ตัวเกมเนี่ยน่าสนใจนะครับไม่เพียงเท่านั้นนะครับ Rockman Exe เนี่ยมันมีระบบที่ค่อนข้างแปลกนะครับมันไม่ใช่เกมแอคชั่นเดินยิงละมันเป็นเกม RPG ที่เรียกได้ว่าการต่อสู้ของมันเนี่ยต้องใช้การวางแผนนะครับโดยจะแบ่งออกเป็น2ฝั่งแล้วก็เป็นเหมือนตารางสี่เหลี่ยม 6x3 ที่ เราต่อสู้โดยการใช้ Battle Chip นะครับเป็นเหมือนตัวชิปที่ใส่แล้วจะเสริมความสามารถเสริม อุปกรณ์การโจมตีให้กับตัว Rockman นะครับแล้วก็ต่อสู้เนี่ยเราต้องคิดว่าการใช้ชิปแบบนี้การ buff ตัวละครแบบนี้การโจมตีแบบนี้เนี่ย มันจะช่วยให้เราชนะศัตรูได้ยังไงแล้วก็สามารถเพิ่มช่อง ใน turn ของเรา การหลบศัตรูอะไรต่างๆเนี่ยคือมันเป็นเกม RPG ที่ คือผมรู้สึกว่าช่วงนั้นน่ะ ผมเข้าไม่ค่อยถึงการ เป็น turn-based ก็จริงแต่ว่าการต่อสู้มันแปลกใหม่เกินไป ผมก็พยายามทำความเข้าใจนะครับจนพอเล่นได้พอเล่นเป็นเข้าใจระบบมันแล้วเนี่ยมันกลับทำให้ผมสนุกซะอย่างนั้น แล้วก็หลงรักระบบ battle แบบนี้มากๆเลยนะครับและแน่นอนพอมันเป็น Rockman เนี่ย character ต่างๆเนี่ยมันก็จะเอามาจากเรียกได้ว่าของ Rockman Classic นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวร้ายเนี่ยก็จะมีพวกกัชแมนฟลายแมนชาโดแมนแล้วก็ตัวละคร ของเราเนี่ยก็จะเป็น Rockman ใช่ไหมครับแล้วก็ เราจะเจอพวกเรียกได้ว่าเซโร่แล้วก็ตัวละครหลายๆตัวที่หยิบจาก Rockman เวอร์ชันคลาสสิกเนี่ยเอามาใช้นะครับแต่ว่ามันไม่ได้เป็นเหมือนภาคต่อนะครับเพราะว่า Rockman Exe เนี่ยมันสร้างเป็นเหมือนโลกของมันเองนะครับเป็น เหมือน จะเรียกว่าโลกคู่ขนานก็ไม่เชิงก็มันเป็นเหมือน อีกจักรวาลหนึ่งของ Rockman แต่มันก็คือ Rockman ที่เรารู้จักนี่แหละครับ เพราะว่าทั้งตัวละคร character design เนี่ยมันได้หยิบยกเอามาจากของซีรีส์ Rockman เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นจากของทาง Capcom เนี่ยมันก็เลย เชื่อว่า character design ของ Rockman ทั้งเกมหรือว่าทั้งโลกของ Rockman เนี่ยมันน่าสนใจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่แปลกที่ Rockman EXE จะ หยิบ เรียกได้ว่าตัวละคร character หรือว่า เรื่องราวบางอย่างนะครับของ Rockman เนี่ยเข้ามาใส่ใน Rockman EXE อย่างไรก็ตามนะครับ Rockman EXE เนี่ยก็ทำเกมมาจนถึงเรียกได้ว่าภาคต่อมาเรื่อยๆ จนจบบริบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมบอกได้เลยว่า มันเป็นซีรีส์ที่ ใครที่เป็นแฟน Rockman เนี่ย ถ้าไม่ได้ยึดติดกับการเล่นแอคชั่นเดินยิงเนี่ยมาเปลี่ยนมาเล่น RPG เนี่ยผมบอกเลยว่าคุณจะได้รับความสนุกในอีกรูปแบบหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่า Rockman EXE เนี่ยมันมีเสน่ห์ของมันเองนะครับ และใครที่ไม่ได้เป็นแฟน Rockman ก็สามารถเล่นได้นะครับ เพราะว่าเกมเนี่ยมันไม่ได้เล่นยากขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจกับมันเนี่ย ได้ไม่นานนะครับ คุณก็จะสนุกกับมันได้นะครับสำหรับวันนี้ J-HERO Channel ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้สวัสดีครับ